ทุกคนเตรียมอัดจอ
อัดจออัดใจขอใจ
ดาราสาว
นี่เป็นกินอาหารหมาที่แรกตั้งแต่ที่ทำมาเนี่ย
ดาราสาว เออ
อาโมเน่ป้อนพ่อหน่อย
อ่ะ
มีคนกินในถุงดิ
เอาจากในถุงดีกว่า หยิบเลย
เอามาเอาอันนี้นี่อันนี้อันนี้
ขอความเสียงกรุบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ด้วยนะคะ
เสียงแซกมาโซยแซกมาโซย
เออแซกมาโซ
แซกมาโซยอ่าขอถือถือ product ถือถือ product ถือ product
ใช่มันเม็ดเดียวมันจะกรุบไหม
รายการนะเดี๋ยว
อะไรนะ
เม็ดเดียวเหรอ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เองเนี่ยนะ
ทีละคน
ของพี่
เอส
ใช่เดี๋ยวพ่อขอลองชิมก่อนว่าอร่อยหรือเปล่า
กินสักกำหนึ่งเลย
เออกินเออดูอ่ะ
หมอเบลมาด้วยเคยลองยัง
เอางี้โมเน่หยิบให้กี่อันโมเน่หยิบแจกทุกคนนะโมเน่หยิบให้เท่าไหร่เท่านั้น
โมเน่หยิบในนี้ลูกหยิบในถุงนี้นี่หยิบใน
มีเพิ่มด้วยเหรอ
อ่ะโมเน่หยิบให้พ่อหยิบให้
เฮ้ยกินดีกินดี
อ่ะหยิบให้พ่อ
แต่กินดีไหม
อ่ะหยิบให้พ่อ
เยอะเนี่ย
อ่ะหยิบให้พ่อ
โอเคให้พ่อลูกให้พ่อให้พ่อโอ้โห
โอ้ไม่เยอะ
นะ
อ่ะแล้วหยิบให้พี่กินหยิบให้พี่กิน
ให้พี่กินโอ้ใหญ่เยอะกว่าพ่อ
หยิบหยิบให้พี่นี่หยิบให้พี่ทุกคนเลยแจกพี่ทุกคนพี่แน็กด้วยหยิบให้พี่แน็กด้วยพี่แน็กชอบเยอะๆพี่เบลด้วยพี่เบลด้วยให้พี่เบลด้วยค่ะ
กินดีกินดี
หมอเบลกับพี่หมอเฟิร์นแบ่งกัน
โอ้อ่ะ
เราเออเราทำได้
ขอบคุณค่ะ
เอออ่ะโชว์โชว์
อย่าลืมให้แม่ล่ะ
ตีนอาหารหมา
พี่คิวพี่คิว
สองเลย
ให้พี่คิวด้วย
อ่ะมาทุกคนโชว์ของตัวเองอันนี้โชว์โชว์โชว์
วันนี้คนกินอาหารหมา
ได้กินได้กินได้กินได้
อ่ะโอเค
อ่ะ
one two three อ่ะเริ่มจากพ่อแซคพ่อแซคก่อน
ให้กินจริงเหรอ
แต่
เอ้า
แต่ไม่ต้องเยอะขนาดนี้เอาเม็ดสองเม็ดพอ
เอาสองเม็ด
กลืนไม่ลง
ให้ดูว่าไม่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 เค็ม
ใช่เขาชิมไม่ลง
อะไรนะ
สุดยอดการขายค่ะทุกคน
อันนี้ครับเดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิม
ใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวขอคนละหนึ่งเด้อนะคะแซคมันไม่เคยกินเลยแต่ว่าพี่ขิงอะเขากินตลอดพี่ขิง
เอาเข้าไปเอาเข้าไปในปากเลย
เธอดูหน้าลูกเธอดูหน้าลูกเธอดูหน้าโมเน่โมเน่หมดศรัทธา
อร่อยไหม
พ่อถามว่า
เฮ้ยอร่อย
อร่อยปะ
เหมือนกินเคยกินใช่ปะแบบ
ซีเรียล
คล้ายๆ มันมีกลิ่นแบบคล้ายๆก้างปลาแห้ง
หรอ
ก้างปลาแห้งที่เรากินอ่าอ่าใช่ใช่ใช่อะไรเงี้ย
ในซองนี้ใช่ไหมที่เป็นก้างปลาแห้ง
ต่อไปค่ะดาราสาวคุณกรีนค่ะ
ได้ค่ะ
เค็มไหมเค็มไหม
เค็มไหมเค็มไหม
ไม่เค็ม
เอาดีๆขอตามจริง
คือมันมีรสชาตินิดเดียวน้อยมาก
อันนั้นกินอีกไหมกินอีกไหม
เดี๋ยวรอก่อนรอทุกคนก่อน
เยอะๆรสชาติมันอาจจะอร่อยขึ้น
โมเน่กินไม่ได้ของ
โมเน่กินไม่ได้โมเน่กินไม่ได้โมเน่กิน
แต่มันมีกลิ่นมีกลิ่น
ผู้ใหญ่ใช่ ของผู้ใหญ่ก็ป้อนไปเลยเนาะ
เออโมเน่ป้อนพี่กินได้ไหมคะ
อืมอืมพี่กินป้อนพี่กิน
พ่อเม้มปากไม่เอาแล้วอ่ะ
ป้อนพี่กินก่อน
ป้อนพี่กินป้อนพี่กิน
ไปว่าพี่กินนะอ่ะ
อ่ะ
ป้อนเลยลูก
ป้อนเลย
ป้อนเลยลูก
อ่ะป้อนอ่ะพี่กิน
พี่กินอยากกินพี่กินจะชิมให้
ป้อนแม่
แม่กินไม่ได้แม่กินไม่ได้แม่กินไม่ได้
แม่ให้เบบีอยู่
ป้อนทั้งมือเลย ป้อนทั้งกำเลย
มาป้อนทั้งมือ
อยากชิมเห็นพี่ขิงชิมอ่ะพี่กินกิน
กินได้กินได้
อ่ะพี่กินกินพี่กินกินป้อนให้พี่กินกินพี่กินเองหนูจะป้อนค่ะป้อนไหม อ่ะใส่มาให้นี้ด้วยเว้ยใส่มาให้ในมือด้วยเว้ยอ่ะพี่กินกินเองนะ กินเองเหรอไม่ป้อนเหรอ
ไม่
ป้อนไม่ป้อน
แต่ไปป้อนพี่แน็กด้วยนะ
พี่กินกินชิลจังอะ
ขอรีวิว
กินเป็น snack เลยแบบ
เออ
ก็ไม่มีรสชาติเลยนี่
มันเป็นยังไงรสมันจะแบบ
มันจะเป็นรสชาติจากธรรมชาติ
ยังไงอยากรู้
ก็ไม่ไม่ไม่เค็มแน่
ไม่เค็ม
คือ
ไม่เค็มแน่ๆ
อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆคือเป็นรสชาติจากแบบว่า
เหมือนปลาแห้งอ่ะ
ส่วนผสมที่เรา
กลิ่นเหมือนปลา
ใช้ทูน่า
ใช่
ใช่
เพราะว่าถ้าถ้าบาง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 เกรดบางยี่ห้อที่เรากินน่ะกลิ่นมันจะแบบงงไปหมดเลยเค็มมาก
เคยอะ
อะไรเงี้ยเลย
ใช่แต่
เหมือนปลาแห้ง
ส่วนใหญ่จะเละ
ตัวตัวนี้คือ
เพราะบางทีเปิดมา
อันนี้ก็คือถ้าเคี้ยวจริง ๆ ก็จะรู้สึกถึงกลิ่นของสิ่งที่เราเอามาทำจริงๆ
อุ้ยไม่แย่อะไม่ไม่แย่เลยอ่ะ
ชีกินอีกเม็ด
กินได้
อ่ะไปไปป้อนพี่แน็กป้อนพี่แน็กไปป้อนพี่แน็ก
เออพี่แน็กหน่อย
ป้อนพี่แน็กเลยไปทำงาน
คนคนไหนคนไหนเป็นโรคไตก็สามารถกินได้
พี่แน็ก
กรอกเข้าปากลูกกรอกเข้าปาก
พี่แน็กนะ
ตอนพี่แน็ก
เขาก็กรอกปากมาแล้วพี่แน็กน่ะ
อืมกรอกเข้าปากกรอกเข้าปากพี่แน็กบาลูกปาก
ไปป้อนพี่แน็กทำงานค่ะ แล้วก็รับรางวัลค่ะเดี๋ยวพี่
เอาเลย
มาทูทีค่ะ เริ่ม เริ่มค่ะ
ห่วงเหรอ ห่วงเก็บไว้กินเอง
ไหว
อ่ะโอเคอาชี
อร่อยอร่อยทุกคนดี
อร่อยไหมคะ
ดีค่ะ มันไม่ มันไม่ได้แบบว่าแบบ
ไม่ได้เค็มไป
มันไม่ได้เป็นกลิ่นเหมือนที่แบบว่าเป็นกลิ่นอาหารหมาทุกคนเคยได้กลิ่นอ่ะกินว่าแบบอย่างเงี้ยถ้าเราแบบเรากินได้บอกเลยว่าน้องหมาแบบกินดีมากๆอ่ะ
นี่
มันไม่เค็มเลยอ่ะไม่เค็มเลยมันดีมากอ่ะ
พี่ขิงเลี้ยงหมาสี่ห้าตัวพี่ขิงชิม
ดูดูดูแต่ปอน
หลานป้อนค่ะนะบี
ก็
นี่เป็นการกินอาหารหมาครั้งแรกที่กินว่ามันดีมากเลย
เอาใหม่
work มากจริงๆ